อย่าแล้วมันเปียกเลย มื้ออื่นพู้นแหล้ว ให้มันแดด
โตเป็นมัดนี่ก็เปียกคือกัน สบายดีทุกคน
เปียกได้มาบักแฮงๆ บาดเดียว ไปเที่ยวกัน
ทั้งลมทั้งฝนพี่น้องเอ้ย จะแม่นสาด
ข้อยก็ห้วย ขนขึ้นรถเฉยแล้วตกก็ได้
เอาบ่ทันพี่น้องเอ้ย มันมาแต่เว็นโพดแท้ ก็พากันลงมัดตั้งแต่พุ้น
ถ้าแม่นมีผู้หนึ่งมัดผู้หนึ่งขนน่ะวิ
เฮ้ย โอ้ย เท่กะเท่ห้ามเอ้ย
สบายดีพี่น้อง ปกฝนก็ยังบ่มก
บ่วิดพี่น้อง
ปีอันเขาหน้าทุ่งนี่
กูปีหั่นแหละ
เป็นน้ำหมอกรเกี่ยวนี่แหละ
<coughs> เบิ่งหัวขาวบัดบักโมงมาสีนี่เนาะ มันเชื่อ <coughs> แหละ
เฮ้ย ก็ว่าบ่เป็นแล้ว เฮาก็บ่อยากให้มันห้ำ
ทั้งฝนทั้งลมพี่น้อง ดีแต่แบบมันบ่เหิง
เอาขึ้นเป็นมัดไป
คันมันบ่เหิงนะพอ คันมันเหิงนะพอแฮง
พอเพื่อนว่า เฮาก็บ่ได้อยากให้มันห้ำหน้า หน้าเธอก็ห้ำคือกัน เอาคนลง 10 กว่าคนมัน
<laughs> โอ้ย หลายนะ
ทำของเฮานะ
หน้าแม่หมอกราบกับบ่มัด ย่อมมัด
เปียกมายอดพี่น้องเอ้ย สิได้ใส่ตาก ปีนี้ก็ยังตากบ่เต็มหมด เต็มหมด ผูกเสือกพี่น้องเอ้ย
จนปั้นบ่ได้ จะตัดตอก
อ่ะ ตัดตอกปั่น ปั่นบ่ได้ติจ้ะ
บ่ได้ดอก
อันนี้คันมัดเบิดมื้ออื่นมันก็สิได้ให้เขามาปั่นก่อนแล้วมันเปียกนี่
เออ
เจ้าหน้าให้ใหญ่ก็จังปั่นอีกเทื่อนึง
มันบ่เบิด
เต็งกันอะไรเนาะ
เอายายไปโลด เต็งโลด มันบ่เบิด
นั่นแหละยังวะ
เต็งไปโลด
มันกองบ่ได้ดอก มัน
ยังอีกตั้งว่ารถไถหนึ่ง กันคันขาวๆนะ มันบ่พ้นนะ มันบ่มุมนะ
รถไถ รถไถเจ็บๆซะนี่นะ
อ่ะ โอ้ย เออ ปั่นใส่สอบเบียดไว้ จามบาดเดียว น้ำมูกย่อยเลย เจ๊ดำเป็นจั่งใด กันบ่เกี่ยวผาด เอ้ย เป็นไงเฮ้ย <laughs> เฮาลงตอนแลงเกี่ยวได้ไฮ่หนึ่งก็เจ๊ดำจนสิเป็นลมพี่น้องเอ้ย แล้วขึ้นไปหม่องใดนี้ ขึ้นไปแล้วฝนก็ตกแล้วก็ลงมาอีกนี่ เกือบเป็นลมพี่น้องเอ้ย ไฮ่บักใหญ่แล้วสองคนเกี่ยว เกี่ยวยามแลงกินข้าวแล้วแล้วก็ลงไปเกี่ยว เป็นจั่งใด ไผพาโตเกี่ยวข้าวใส่ฝนน่ะเฮ้ย <laughs> เกี่ยวเช้ายังให้เกี่ยวแลงอีกอยู่ เป็นจั่งใด <laughs> เจิงบ่เจ้า มาแฮงเลยเหรอ ค่ะ แต่มันบ่เหิง ฟ้าฮ้องละมาโลดยังว่า
ไก่มาบ่ สบายดีพี่น้อง
ฟ้าฮ้องละมาโลด ป้า แบบมันดำมาทางเหนือน่ะพี่น้องเอ้ย กุ้มมาเลย
มันก็ลงให้นะ ได้ที่หาพร
โอ้ เวียกบ่งานเกี่ยวข้าวให้ฝนห้ำ <coughs> ใครแต่มันตกบ่เฮิง แต่ฝนน่ะแฮงๆ พี่น้องเอ้ย เปียกนี่นะนี่ เปียกคักเปียกแน่ ฝนมันตกบ่แฮง ฮะ
ตัวบ่มัดนะบ่ย้าน
ตัวมัดนี่ติ บักลายไฮ่หนึ่ง ผู้ไฮ่ลุ่มผู้ก็มี
มื้ออื่นนี่คันบ่ตากนี่บ่ได้ ไปอยู่เฮือน
ฝนมาซุมเจ้ายังมัดอยู่
โอ้ย มัดฝนแล้วเนาะ
ฮะ
ฝน ข้อยก็สิมัดให้มันแล้วอ่ะตัวนี้
<laughs> อีหลีอะหล่ออยู่ โพดเว้ย คันขาวๆ แล้วมันมาโลดนะ ก็ยังวะ หายแชะๆ เจ๊ดำนะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ ตัวนี้เนี่ย มื้ออื่นก็สิบ่ได้มัดนี่ โจ๊ะ
จักว่ามันสิมานะ เขาแก่แล้ว
เออนะ มันแก่ขึ้นตั้งแต่ผู้ ผัดพากันมัดจนแล้วจังแก่แน่ เป็นจั่งใด
บ่แล้ว
เมื่อวานนี่มันบ่เห็นตก
สบายดีพี่น้อง
เกี่ยวก็ได้ มื้อนี้เคยหลาลงหัว
เป็นนำเคยหลาจ้างคน 20 หยังก็ 20 คนจะบ่หรือ 12
12 คน
<laughs> จ้างคน 12 คน เอาบ่ สิแบ่งให้แท้ได้สองคน
มันอันนี้ต่อเฟืองสูงก็บ่ย้าน
นกยังอันน่ะดำ งอยในต่อเฟือง
โตมัดขึ้นนี่คือบ่สิตาก
ตัดก็ยังตัดอยู่หั่นน่ะ
มันบ่ได้น้อยได้
มันก็จะบ่ตัดได้ ก็จะตัดนี่ มื้อฟ้าฮ้องหึ่นๆ อัน ไปกินอัน
17 ก็ยังว่า 16 หา 19 16 หา 19 พ้นแล้วนะ มันสิหยุดแล้ว 20 ปลายมันสิมาอีก ก็ยังว่า
โอ้ย มันก็นำบ่ทันแล้วเฮ้ย
มันกำลังสินึ่งข้าว
จนว่าเดือนอัน 11 สิเบิดเลย
โอ้ ยังเซ็งเข่งอยู่พี่น้อง หลายไฮ่เติบแล้วฝนหำ
มัดหนีฝนให้นี่ให้มันวิด
บ่วิดพี่น้องเอ้ย ผู้ เบิดทีบเลย
มัด 200 กว่า
เอาขึ้นไปเลยรถไถหนึ่ง นั่งรถไถหนึ่ง เจิงเจ้า อีแคทว่ามัดตัวนี้ขึ้นเมิดแล้วให้เขาสีแล้ว เพราะว่ามัน อย่ามันเน่าแล้วว่าซั่น สิไปถ่าตัวในไฮ่น่ะบ่ได้ว่าซั่น ตัวนี้แล้วว่าซั่น นี่นี่นี่
โอ้ย ก็เอาขึ้นมันหมดนี่จังสี
ก็นั่นแล้ว สิเอาขึ้นมันหมดตกเกี่ยวแล้ว นี่นี่นี่
เออ ก็เดี๋ยวว่าสิสีแต่ตัวนี้เฮ้ย
คันไปถ่าอันโต้มเขายืนอยู่นั่น เน่า ไปถ่าซุมนั่นนะ
บ่ถ่าแล้ว สิไปถ่าอีหยัง
<coughs> คันแม่นคนขึ้นนำนาวิทย์แหล้ว ผัดบ่จักกับฝนสิมาเนาะ ของแนวแดดก็จนหัวสิแตก เคยจนเซ เกี่ยวข้าวนาไฮ่นั่นน่ะพี่น้อง มาเซาสองเทื่อจั่งได้แล้ว จนสิเป็นลม
มันคือบ่มีคนเกี่ยวข้าว
หึ บ่มีหนคนไปย่าง
ให้ก่อนแล้ว
หลังคาเฮือนแม่ติหลังที่สามพุ้น
คนเกี่ยวข้าวสามคนกับสามหลังเขาเจ้าเฮ็ด
สามคนกับสามหลัง หนึ่ง สอง สาม หลังที่สามกำลัง
แล้วเรามีลูกเพิ่ม
สี่ทั้งห้านค้าพี่น้องนี่เด้ พูน นี่
ห้านค้าของแม่ใหญ่ ของอันนั้นเด้ มอโด
มาดูน้องแตน กินแต่น้ำโลดแน่นท้อง จะสิว่าแนวใด เบิดน้ำสองตุกสามตุกผู้เดียวนะ โผ ทางนั้นก็เสียงตัด บ่ได้ยอมพี่น้องเอ้ย ชาวนา สู้ฝนขนาด บ่ได้ยอมหยุด
ลุงแมวตัดอยู่ในบุ่ง
คนงานนั่นเคยละก็ลุยยังบ่ได้หยุด
บ่ถึงเวลาเด้
พวกรถอันน่ะ
พวกรถดุก็จะก็ยังบ่ได้ทนก็บ่ตก
พูน พูน โงนน่ะ
เพราะมันบ่มีโงน
ไม้แดงนี่ตัดซะไปนั้นก็สิให้เขามาพาแล้วหัว
แล้วหัวจะเสียอ้วมซะอ้อมซะเฮ้ย
อ้อมหน้าเขา
หน้าตัวใดอะ
มันสิได้หลาย
ใช่ มันเอาไว้ บ่ได้เฮ็ดวงกอกวงกบ
แม่บ่ไก่ชวนมือเฮ็ดหน้า อันมือเฮ็ดหัวหน้าก็หัวอยู่
เอา
ปลาลุงมันเรือสิมาพา
ผมดูเฮ้ย บักไก่ขี่รถถีบตามหลังพ่อพุ้น
ไม้ลำใหญ่ในลุ่มน่ะจักอยู่บ่อนใด อยู่พี้บ่ ในนี้บ่ วางนี้เนาะ ไม้แดงลำใหญ่ๆในลุ่ม
ลุงตุ๊กเอาไปแต่ข้าวได้
เอ้า
เอาไปแล้ว
ไม้แดงลบน่ะ
เออ มันอยู่ในโกนห้วยนั่นไหน มันมี
มันสิโกนห้วยยังเหงา มันอยู่ตะพังเบื้องน่ะ มันก็พาดมาทางนี้ หน้าใต้เที่ยงหั่นน่ะ
โอ้
ลุงบุญเอาไปให้หลายปานใด 1,000 นี่แน่ได้
ลาวไปเฮ็ดหยัง สาดกระเปียกพวกพี่น้อง ออมยอบ
ก็สิเอาไฟใส่เอา
จะเปียกติเฮ้ย
โอ้ยบ่เปียกแล้วเนาะ
จนเปียกพี่น้อง
ไปใกล้แล้วเด้อ
ฝนแห้งไว้จนเปียกออมยอบยังวะ ลีลอ โอ้ย
เขาไปใกล้คนรถหลาย
ห้องมัดสองคนเนาะ คันแม่นมีอีกผู้หนึ่งเนาะ ให้เขาขนขึ้นไปแล้วก็วิด
บ่เปียกวิดยังวะ เบิดติรถหนึ่งนี่นะบ่
บ่หมดก็บ่เอามา
หนึ่ง สอง สาม สี่ ไฮ่พู้น
อย่าเข้าไปใกล้หลาย รถที่
4 โมงปลาย สากแบตไว้อยู่เตียงก็ได้ค่ะ โทรศัพท์เจ้าน่ะ ปวดแอวเด้ มื้อแลงสินอนได้บ่เด้ เจ็บแอวแฮงเลย ล้อเกี่ยวข้าวนาให้นั่นน่ะ จนสิไห้สิฮ้อง
อย่าเอารถ
เขาสิตีเลยเนาะอันว่าบ่พังนะเนาะ เจ้ดำหายแฉะๆพี่น้อง เจิงบ่เจ้า เนี่ยอันนี้ <laughs> ที่นอนบักไก่เด้นี่นะ โอ้ย ที่นอนบักไก่
มันหนักที่บาด
เฮ้ยนักๆนี่ขายอีกเป็นยังเฮ้ย ปั้น ปั้นแล้วก็ขายเฮ้ยมึงก็ซื้อข้าวสารกินบัดนี่นะ นี่หน้าดำมึงก็กินตัวนั้นน่ะเฮ้ยน่ะตัวย่างอยู่น่ะ
ลงไป
บ่คันกาว่าสิได้52นะเลย
อย่าลงไปมันสิเหยียบคอ
ผู้หมอน่ะหมอตัดนะลงมาอีกเลย
เด้นี่เฮ้ย
หืม ยัง เอ้า สามหมัดออกมาแล้วซ้ายน่ะดำ
หน้าให้นี่แหละ
อย่าบ่มาบ่มา บ่เบิดดอกรถหนึ่งนะ
แค่ให้ไม่มาบอก
ฮะ
ให้ไม่มาบอก
บ่
ไม่มาทำไม
ไม่มาไม่มาอยู่หั่นละ จักว่าเอาอิหยัง ว่าภาษาไทยแยะๆอยู่
ลาวอะ
เราฟังไม่รู้เรื่อง
ห้องบอกขายพาถ่ายมันหมัด เอาไว้สำนี้เด้อพี่น้องเด้อพอกันคลิปหน้า สำบายดี เอ้ย อีซีโทรมาผู้พี่น้องอีซีน่ะง้อยอยู่เฮือนยายเงิงเนาะ
นั่นน่ะเขาก็ตามเขาลงมาใส่ก็บ่ได้ยากเลยเด้อตรงที่ตรงไปเลย
ง้อยอยู่พูนพี่น้องพูน มันก็โทรมาหาเฮาโลด
แต่มันบ่ตก
มาเอาแน่ว่าซั่น
อยู่มาที่นี่นะ สามมัดบ่เอาบ่
ผัวเธอเอารถไถเมื่อ
เอาไปเลยปุ๊กเอาไปพุ่น
คนเข้าเมื่อ มาเอามาส่งเมื่อส่งเฮาแหน่ว่าซั่น ว่าสิเมื่อหายายแปรพี่น้องเอ้ย